สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้มาพบกับช่อง ตั้มเกษตรพอเพียงนะครับวันนี้ ผมไปได้ ชานอ้อยมานะครับชานอ้อย ที่ร้านเขาขายน้ำอ้อยคั้นมาครับก็ จะเอามาทำปุ๋ยหมักครับก็จะทำให้ พี่ๆน้องเราได้ดูว่า เรามี เขาเรียกอะไรวัสดุอะไรก็เอามาทำได้นะปุ๋ยหมักไม่ว่าจะเป็นชานอ้อยเปลือกอ้อย หญ้านะใบไม้ใบไม้แห้งใบไม้ดิบ ฟางข้าว ซังข้าวโพดอะไรแล้วแต่ที่เรามีที่บ้านนะครับ ตัดแต่งกิ่งต้นโน้นต้นไม้ก็ ใบมันก็เอามีด ตัดตัดตัดออกแล้วมาทำเป็นปุ๋ยได้นะครับวันนี้ก็จะมาทำให้ท่านดู นะครับผมก็จะทำเป็น ปุ๋ยหมักชานอ้อยในกระสอบนี่แหละนะครับ ก็ทำง่ายๆนะครับทำง่ายๆก็จะทำให้ท่านดู นะก็ไม่ต้อง นึกถึงอัตราส่วนอะไรแล้วครับผมจะจับยัดจับยัดอย่างนี้ละ นะทำให้มันง่ายที่สุดนะครับแบบเนี้ย ใส่เท่าไหร่ก็ใส่ไปนะครับ <laughs> ไม่ไม่ต้องไปกลัวนะครับ เรามี บางที ท่านผู้ชมถ้าไปเจอไปตลาดไปเจอเขา ขายสับปะรดขายอะไรก็เอามาทำปุ๋ยหมักได้เปลือกมันนะครับนะเปลือกเนี่ยผมก็จะใส่ไปประมาณ ก้นถุงแบบนี้นะครับก็จะเติม เติมขี้วัวละ นะครับ ก็ จะเอาขี้วัวใส่ไป หนึ่งกะละมัง นะใส่ไปแล้วก็เอามือเกลี่ยข้างในซะหน่อยให้มันทั่วๆนะ ที่เหลือเราก็ใส่ชั้นที่สอง เห็นผมทำไปหลายคลิปแล้วครับเรื่องของ ปุ๋ย นะครับนี่ก็ไปได้มาไปตลาดมาไปเห็นแม่ค้าเขา ขายน้ำอ้อยคั้นอยู่เขาคั้นใส่ ตะกร้าไว้อยู่ผมก็ไปขอเข้ามา เลยก็ยกตะกร้าเข้ามาเทใส่หลังรถตัวเอง ก็เลยมาทำตรงนี้เลยนะครับ <laughs> ง่ายดีนะครับ ทำตรงนี้ง่ายดีให้ท่านผู้ชมได้ดู นะครับจะได้ดูว่ามันง่ายขนาดไหน นะครับ มีอะไรก็ทำปุ๋ยไว้นะครับทำปุ๋ยไว้ใช้ที่บ้านเรา นะก็หมักหมักทิ้งไว้นะครับ เดี๋ยวผมก็ ว่างแล้วก็จะมานั่งตอบคำถามเรื่องปุ๋ยเนาะ นะครับมีเพื่อนๆถามมาเยอะ ก็จะมานั่งตอบคำถามเรื่องปุ๋ย เศษผักก็ได้นะครับเวลาไปตลาดเนี่ยไปเห็นเขาเศษผักเขา เอาใส่ถุงทิ้งไว้เนี่ยเรามาทำปุ๋ยก็ได้ครับเศษผัก เศษใบ ผักอะไรต่างๆที่แม่ค้าเขา ลอกออกแล้วเขาไม่เอา นะครับ เราก็ขอเข้ามานะครับขอเข้ามา บางตลาดบางเจ้านี่คนต้องเอาเงินไปซื้อนะครับ แย่งกันไปทำปุ๋ย มีวันหนึ่งผมไปเจอแม่ค้าขายสับปะรดเขาก็ปอกอยู่ ก็ขอได้ไหมครับจะไปทำปุ๋ยเขาบอกไม่ได้แล้ว มีคนมาจองแล้ว เขาก็ไปทำปุ๋ยเหมือนคุณนั่นแหละนะ มีคนมาจองเรียบร้อยนะครับ อ่านี่ก็เสร็จกระบวนการ เนี่ยได้อยู่สามชั้นนะครับ ได้สามชั้น เสร็จกระบวนการเรียบร้อยเรื่องของการ ทำปุ๋ยหมักชานอ้อยในกระสอบเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวจะพาไปดูที่ผมทำไว้แล้วสองกระสอบไปดูกันเลยครับ ครับนี่ก็พาท่านผู้ชมมาดู ปุ๋ยหมักชานอ้อยของผมนะครับอันนี้ก็เพิ่งทำไปเมื่อกี้นี่ นะก็หมักไว้ตรงนี้ นะครับส่วนอันนี้ หมัก หญ้าแห้งเห็นไหมครับ หมักหญ้าแห้งเกือบจะได้แล้วครับเนี่ยเกือบจะได้แล้วนะครับนี่ นะครับ นะย่อยสลายแล้วอันนี้เป็นหมัก เปลือกอ้อย นะครับหมักเปลือกอ้อยนี่ก็ยังไม่ได้ดีนะครับยังยังมีเปลือกมันอยู่ นะนี่ผมเอาเปลือกอ้อยมาหมัก นี่ครับเนี่ยยังเป็นเปลือกอยู่นะครับ ยังเป็นเปลือก ส่วนตรงนี้เนี่ยมันเป็น ชานอ้อย ก็จะจับให้ท่านดู เนี่ยเริ่มผุแล้วครับ นะเริ่มจะย่อยสลายละชานอ้อยนะครับ อ่าผมก็หมักในถุงดำนะถุงเนี้ย เวลาผมรดน้ำเสร็จผมก็จะปิดไว้อย่างเงี้ย ให้มันอบนี่ก็เป็นถุงพลาสติก นะครับเวลาผมรดนี่ยังมีความชื้นอยู่ผมก็จะไม่รดน้ำนะครับผมก็ปล่อยไว้นี้ก่อน นะครับผมก็จะมันมาเช็คดูมัน ผมก็จะอบไปอย่างนี้ นะส่วนเจ้านี่เดี๋ยวจะรดน้ำแล้วก็จะปิดปากมันไว้ อันนี้ก็ปิดปากไว้ได้แล้วนะครับเพราะว่า เดี๋ยวพวกมดพวกอะไรมันจะเข้ามาไข่ นะมันมันจะได้ที่ละนี่มันจะได้ที่ละ นะครับอันนี้จะได้ที่ละ นะครับนี่ก็พาท่านมาดู เรื่องของการ หมัก ปุ๋ยในกระสอบ โดยเฉพาะการหมักชานอ้อยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้นะครับ ไว้คลิปหน้าก็เจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับ